สวัสดีครับ เรียนภาษาอินโดนีเซียจากข่าวก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนการพาดหัวข่าวจากสำนักข่าว CNBC อินโดนีเซีย หัวข้อข่าวนี้นะครับจะประกอบไปด้วย 2 ข่าวนะครับ อยู่ในข่าวเดียวกันไปดูครับ Hot News Jokowi kesan Republik Indonesia impor LPG dan Thailand makan buaya อีกครั้งนะครับ Hot News Jokowi kesal Republik Indonesia impor LPG dan Thailand makan buaya มาดูความหมายนะครับ Hot News อันนี้ก็แปลว่าข่าวด่วนนะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับโจโกวี อันนี้คือชื่อท่านประธานาธิบดีโจโกวีของประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ Kesal อันนี้แปลว่าหงุดหงิดไม่พอใจไม่ประทับใจ หรืออาจจะแปลว่าไม่ปลื้มก็ได้ครับ Republik Indonesia อันนี้นะครับก็คือสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ซึ่งเขามักจะย่อเป็นตัว RI หรือ RI นะครับคนอินโดนีเซียจะย่อเป็น RI ก็ได้นะครับ คำต่อไปครับ import อันนี้แปลว่านำเข้านะครับก็คือ import นั่นเองนะครับ LPG นะครับก็คือก๊าซนะครับก๊าซเหลวนะครับก็คือตัวก๊าซหุงต้มในครัวเรือนนั่นเองนะครับหรือถ้าจะออกเสียงแบบคนอินโดนีเซียก็สามารถออกเสียงได้อีกแบบก็คือ LPG นะครับ LPG คำต่อไปนะครับ dan นะครับที่แปลว่าและนะครับ ซึ่งก็คือเชื่อมกับข่าวที่2นะครับ Thailand อันนี้คือประเทศไทยนะครับ makan แปลว่ากินหรือรับประทานนะครับ buaya แปลว่าจระเข้ครับ ฉะนั้นมาดูนะครับความหมายรวมของข่าวนี้ก็คือ ท่านประธานาธิบดีโจโกวีของอินโดนีเซียก็รู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจนักนะครับที่มีตัวเลขการนำเข้า ก๊าซธรรมชาติก๊าซเหลวนะครับซึ่งนำมาใช้ในครัวเรือนก็คือก๊าซหุงต้มนั่นเองนะครับในปริมาณที่มากเพราะเราทราบกันดีว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นก็เป็นประเทศที่มีการผลิตก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมันดิบได้ในปริมาณที่สูงเช่นเดียวกัน และข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับที่เป็นที่ตื่นเต้นของชาวอาเซียนเราและก็ชาวโลกนะครับก็คือการที่ประเทศไทยหันมากินจระเข้นะครับซึ่งจริงๆค่ารายละเอียดจะอยู่ในสีน้ำเงินข้างหลังผมนะครับเขาบอกว่าเนื่องจากเนื้อหมูมันแพงนะครับ daging babi mahal นะครับเนื้อหมูมันแพง warga Thailand ก็คือประชากรไทยหรือว่าประชาชนชาวไทยนี่ mulai makan buaya นะครับเริ่มมากินจระเข้กันแล้ว ฉะนั้นอย่าลืมนะครับคลิปดีๆมีให้ชมอยู่ต่อไปนะครับเพียงแค่คุณคลิกไลค์คลิกติดตามคลิกหัวใจให้ด้วยและจะไม่พลาดคลิปดีๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Sampai jumpa.